กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับช่อง Hollystikman นะ ซึ่งผมก็ขอโทษด้วยที่ ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกแต่ตอนนี้ก็คิดออกแล้วนะครับสำหรับ ใครที่เล่น Doors นะครับ และ ทุกคนน่าจะจำได้นะครับ ตอน The Hunt มันมี The back door อยู่ แต่ตอนนี้มันปิดอยู่นะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเข้าไปนะครับ เราไปดูกันเลย ไป้าย โอเคครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ achievement หนึ่งนะครับ ประตูมันก็จะมีแสงสีเหลืองปิดไม่ให้คุณเข้าอยู่นะครับ แล้วมันก็จะเขียนว่า request detour นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า detour คืออะไร detour ก็คือ achievement achievement หนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการได้มันนะครับก็คือ การที่ คุณนะครับต้องเข้า the room คุณต้องเข้า the room ให้ได้ครับ แล้วพอคุณเข้า the room มาแล้ว คุณก็จะได้ achievement นี้มาเลยนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูวิธีการได้กันเลยนะครับผมนะ แล้วก็ ขอโทษด้วยนะครับ ที่ ไม่ได้ดูไม่ได้ทำคลิปให้คุณดูนานก็ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ โอเคครับ เราไปดูวิธีทำกันเลย โอเค ไป โอเคนะครับ วิธีทำนะครับก็คือตอนคุณเริ่มเกมมา ถ้าคุณมีเงินประมาณร้อยหรือไม่ก็ห้าสิบนะครับ ถ้าคุณซื้อ pick lock มานะครับ สองอันนะครับ ห้ามใช้ระหว่างเกมนะครับ หรือว่าคุณจะใช้ก็ได้ แต่ว่าคุณต้องเก็บเงินประมาณสี่ร้อยเพื่อไปซื้อ pick lock หนึ่งอันในร้านเจฟนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้คุณซื้อกุญแจหัวกะโหลกมาด้วยนะครับ และ หลังจากห้องห้าสิบมาเป็นห้องที่หกสิบแล้วมันจะมีทางเข้าหลังตู้อยู่นะครับ ก็ พอคุณเข้าไปแบบปกติอ่ะคุณก็จะยังเห็นแบบแม่ลูกกรงนี่ยังปิดอยู่ใช่ไหมให้คุณเข้าไปในห้องที่หกสิบเอ็ดครับ แล้วก็ให้คุณ นะฮะให้คุณไปดึงคันโยกนะครับแล้วก็กลับมาที่ห้องหกสิบอีกที แล้วแม่ลูกกรงก็จะเปิดนะครับและตอนนี้แหละครับที่เราต้องใช้กุญแจ ซึ่งให้ใช้ pick lock สองอันนะครับไข ไปให้แม่กุญแจมันหลุดนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเหลือแต่หัวกะโหลกให้เอากุญแจหัวกะโหลก ไขไปนะครับพอไขเสร็จแล้วประตูก็จะเปิดนะครับให้คุณเข้าไปเลยนะครับนะ ก็ ประมาณนี้นะครับแล้วพอคุณเข้ามาแล้วคุณก็จะได้ achievement detour เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการได้ก็ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่า ผม ไม่ลงคลิปนานต้องวอร์มเสียงหน่อย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากเข้า The Back Door นะครับโอเคครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับ